สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลถ้วยยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับอิสตันบูลบาซักเซเฮีย เจ้าถิ่นของโอเลกุนนาโซชาหลังจากฝูงของกลุ่ม จากผลงานชนะ 2 แพ้ 1 โดยเกมล่าสุดบุกไปแพ้อิสตันบูล1-2 ค่ำคืนนี้คาดว่าปอป็อกบาและเมสันกรีนวูดที่ได้พักในเกมลีกล่าสุด จะกลับมาออกสตาร์ตตัวจริง ร่วมกับบรูโน่เฟอร์นันด์และอองโตนี่มาซิยาลส่วนผู้มาเยือนจากตุรกีรั้งอันดับบ๊วยของกลุ่มจากผลงานชนะ 1 แพ้ 2 เกมนี้ยังฝากความหวังไว้กับราฟาเอล ดาซินวา มาตินสเคอร์เทล และเดมบาบาที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก แม้ว่าชื่อชั้นศักยภาพตัวผู้เล่นปีศาจแดงจะเหนือกว่า และต้องการล้างแค้นอย่างเต็มที่ แต่อิสตันบูลจะมาเล่นเกมรับเต็มรูปแบบและรอโต้กลับ ผมมองว่าคืนนี้ปีศาจแดงเหนื่อยแน่ถึงชนะก็จะชนะไม่ขาดอย่างแน่นอน ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.